รายการชีวิตวัฒนธรรม โดยอาจารย์พนอ ธรรมเนียมอินทร์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการชีวิตวัฒนธรรมและดิฉันพนอธรรมเนียมอินอีกเช่นเคยนะคะเราพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนต้องถือเป็นเดือนสุนทรภู่เลยก็จะว่าได้ตามโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆก็จะจัดกิจกรรมสำคัญเรียกว่าถ้าในเชิงของ สีสันแห่งการจัดกิจกรรมต้องยกให้วันสุนทรภู่นี่แหละค่ะ เด่นมากๆเพราะว่าจะสามารถบูรณาการหลายๆสาระการเรียนรู้เข้ามาได้ตั้งแต่ภาษาไทย ซึ่งมี หลากหลายทั้งวรรณคดีหรือศิลปะการใช้ภาษาหลักภาษาได้หมดใช่ไหมคะจะมีการประกวดแสดงต่างๆ แล้วมักจะรวมวันภาษาไทยแห่งชาติมาอยู่ในวันสุนทรภู่ด้วย แล้วก็สามารถบูรณาการกับวิชาภาษาอังกฤษสังคมศึกษา ศิลปะศึกษาและอื่นๆเข้ามาได้ทุกสาระการเรียนรู้จริงๆนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขมากเลยที่จะได้รับคัดเลือกหรือว่าจะรวมตัวกันออกแบบสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆมาอวดกันบนเวทีหรือจะสมัครการแข่งขันในระดับ โรงเรียน ระดับชั้นแล้วก็ไประดับตำบลอำเภอจังหวัดว่าไปถึงระดับประเทศ คุณครูในหมวดต่างๆก็จะมีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับคณะครูแล้วก็สถานศึกษาด้วย ส่วนจังหวัดสำคัญนะคะก็เห็นจะเป็นจังหวัดระยองนี่แหละค่ะ ที่มักจะจัดกิจกรรมต่างๆเพราะว่ามีสถานที่ที่เป็นอนุสาวรีย์สุนทรภู่นะคะ เรื่องราวเหล่านี้ทำขึ้นด้วยความสุขของทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยเฉพาะเด็กอนุบาลตัวน้อยๆก็จะมีโอกาส เต้นมีโอกาสรำเด็กประถมมัธยมก็มีอาจจะมีจินตลีลามีอื่นๆเข้ามาประกอบนะคะ ความสุข ที่สร้างสรรค์ผ่านการเรียนรู้ ก็จะทำให้เด็กๆประทับใจแล้วก็มองเห็นคุณค่าทั้งของตนเองกับ ปัจจัยที่แวดล้อมในการทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็จะต่อยอดจินตนาการให้เด็กๆต่อไปได้ในอนาคตนะคะ เราได้เรียนรู้ชีวิตของท่านสุนทรภู่ ตั้งแต่เริ่มต้นจน รวบรวมผลงานของท่านไปใน2รายการที่แล้ว นิราศเรื่องแรกซึ่งเป็นเรื่องเด่นนะคะ ในการที่สร้างสรรค์ผลงานออกมาก็คือนิราศเมืองแกลง คุณผู้ฟังที่เคารพคะจุดเด่นของนิราศนอกจากที่ได้เล่าถึงเนื้อหาไปแล้วในคราวก่อน ถ้าเป็นการใช้คำประพันธ์ประเภทกลอน8เรา จะทราบดีว่ากลอนเนี่ยมันจะมี4วรรค วรรค สดับ รับ รองส่ง4วรรคนะคะวรรคที่1ชื่อสดับวรรคที่2ชื่อรับ วรรคที่3ชื่อรองและวรรคที่4ชื่อส่ง แต่การแต่งกลอนนิราศนั้น เราจะขึ้นต้นวรรคแรกที่วรรครับ คือวรรคที่2ข้ามวรรค1ไป แล้วนอกนั้นแต่งเหมือนกันเปียบจนกระทั่งจบเรื่องค่ะ การย่อหน้าก็แล้วแต่ว่า กวีจะย่อหน้าเมื่อเปลี่ยนฉากหรือเปลี่ยนอารมณ์หรือเปลี่ยนเนื้อหาอันนี้ไม่มีข้อบังคับนะคะ ความไพเราะก็จะอยู่ที่ การเลือกใช้คำ แล้วก็การใส่สัมผัสนอกที่ตามจุดบังคับต้องมี ถ้าเพิ่มแพรวๆแบบท่านครูสุนทรภู่ซึ่งเป็นสุดยอดที่ท่านจะใส่สัมผัสใน ก็หมายความว่าในวรรคเดียวกันเนี่ยจะมีคำที่ ใช้เสียงพยัญชนะเดียวกันจะเป็นพอพานพอสำเภา หรือสอสลาสอเลสีสอเสือรวมซอโซ่เข้ามาด้วยก็ได้หรือจะสัมผัสสระเช่นอาอาอีอีอืออือก็ได้นะคะ อันเนี้ยเมื่อมันมาอยู่ใกล้กันหรือติดติดกันหรือหลายๆคำในวรรคเดียวกัน มันจะเพิ่มเสียงเสนาะด้านวรรณศิลป์มากขึ้นนะคะ แล้วก็จุดเด่นก็คือการฝากข้อคิด ซึ่งท่านสุนทรภู่จะมีครบรสทุกเรื่องราว แล้วก็มีจุดเด่นที่ นำเรื่องชีวิตตนเอง มาบรรยายคละเคล้าไปทำให้เราได้อีกมุมหนึ่งมาชัดเจนว่า ท่านเปิดใจเปิดตัวตนของท่านเป็นแบบอย่างให้เราได้เรียนรู้คู่กับฝากคติเอาไว้นะคะเราท่องบทร้อยกรองสำคัญสำคัญจากเรื่องต่างๆได้เยอะแยะ แต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นกันที่ นิราศเมืองแกลงเพื่อให้ท่านได้ตามรอยครู สุนทรภู่ตั้งแต่ต้นนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ดิฉันอ้างอิงจากชื่อนิราศของสุนทรภู่นะคะ มีบทเกริ่นเอาไว้ก่อนขึ้นนิราศเมืองแกลงว่า ชีวิตร่างกายของคนเราย่อมแตกดับไป แต่ผลงานย่อมเป็นของค้ำจุนโลก ไม่มีวันที่จะดับไปกับชีวิตเลย แล้วก็ขึ้นนิราศเมืองแกลงว่า โอสังเวชวาสนานิจาเอ๋ย จะมีคู่มิได้อยู่ประคองเชย ต้องละเลยดวงใจไว้ไกลตาเห็นไหมคะ ขึ้นต้นด้วยวรรครับคือวรรคที่สอง แล้วก็ตามขนบสุนทรภู่ แสดงความอาลัยอาวรณ์นะคะขึ้นต้นเลยจากนางอันเป็นที่รักนะคะ ถึงทุกใครในโลกที่โศกเศร้า ไม่เหมือนเราภุมรินทวินหา จะพลัดพรากจากกันไม่ทันลา ใช้แต่ตาต่างถ้อยสุนทรวร โอ้จำใจไกลนุชสุดสวาท จึงนิราศเรื่องรักเป็นอักษร ให้เห็นอกตกยากเมื่อจากจร ไปดงดอนแดนป่าพนาวัน กับศิษย์น้องสองนายล้วนชายหนุ่ม น้อยกับพุ่มเพื่อนไร้ในไพรสัน กับในแสงแจ้งทางกลางอารัน จะพากันแรมทางไปต่างเมือง อันนี้เล่าการเดินทางนะคะว่าท่าน จากนางอันเป็นที่รักนะคะก็เลยเศร้านะคะไม่มีโอกาสได้ลาก็เลยใช้ ตัวอักษรต่างถ้อยสุนทรวรนะคะต่างคำล่ำลานั่นเอง แล้วก็ต้องลำบากยากแค้นในการเดินทางผ่านดงผ่านป่าเนาะมีใครไปด้วยมีศิษย์น้องสองนายก็คือมีลูกศิษย์สองผู้ชายสองนายชายหนุ่มนะคะชื่อน้อยกับชื่อพุ่ม แล้วก็มีนายแสงแจ้งทางกลางอารันก็คงจะเป็นนายพรานป่าผู้นำทางเดินทาง แล้วก็ต้องลงเรือลงอะไรไปเยอะแยะมากมายทีนี้วิธีบรรยายความตามไทยนะคะก็จะบอกว่า ถึงยามสองล่องลำนาวาเลื่อน พอดวงเดือนด้านเมฆขึ้นเหลืองเหลือง ถึงวัดแจ้งแสงจันทร์จำรัดเรือง แลชำเลืองเหลียวหลังหลั่งน้ำตา เป็นห่วงหนึ่งถึงชนกที่ปกเกล้า จะแสนเศร้าครวญคอยละห้อยหา ทั้งจากแดนแสนห่วงดวงกานดา โอ้อุรารุ่มร้อนอ่อนกำลัง ถึงสามปลื้มพี่นิร่ำปล้ำแต่ทุกข์ สุดจะปลุกใจปลื้มให้ลืมหลัง ขออารักษ์หลักประเทศนิเวศวัง เทพทั้งเมืองฟ้าสุลาลัย ขอฝากน้องสองรามารดาด้วย เอ็นดูช่วยปกครองให้ผ่องใส ตัวข้าบาทจะนิราศออกแรมไพร ให้พ้นภัยคลาดแคล้วอย่าแผ่วผ่าน อันนี้ก็ เป็นไปตามบทคร่ำครวญนะคะ มีความเศร้าแฝงไปเรื่อยๆ ให้ฟังพอเริ่มต้นนะคะ แล้วจากนั้นก็จะเหมือนนิราศเรื่องอื่นๆค่ะ ถึงอะไรเห็นอะไรก็จะบอกไปนะคะ ท่านออกจากตรงไหนนะคะ ก็ ไปยังไงเราได้ทราบกันเรียบร้อยแล้ว นี่คือนิราศเมืองแกลง ซึ่งเป็นนิราศเรื่องแรกของท่านสุนทรภู่ ยังมีอะไรที่เป็นแง่งามเยอะแยะมากมาย ซึ่งดิฉันจะขอตัดฉากนี้ ไปอยู่ที่วรรคทองของครูกลอนสุนทรภู่กันนะคะ โดยที่จะไม่ได้เรียงว่านำมาจากนิราศเรื่องที่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ แต่จะแสดงให้เห็นถึงอารมณ์ ประโยชน์คุณค่าที่เราจะได้รับจากผลงานของท่านสุนทรภู่ ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็น บทกลอน8เท่านั้นนะคะ ดิฉันก็ยังมีเรื่องที่นำมาจากกาบพระชัยสุริยาด้วย เรามาเริ่มต้นจากผลงานที่ท่าน เขียนแล้วเป็นที่ติดอกติดใจของนักอ่านยาวนานก็คือจากนิราศภูเขาทอง นิราศเรื่องนี้นะคะ ท่านได้ทราบที่มาที่ไปที่ฉันนำมากล่าวให้ฟังไปเมื่อรายการก่อนๆแล้ว ดังนั้นเราก็จะเข้าไปสู่วรรคทองของบทร้อยกรอง ซึ่งหลายคนท่องได้ โดยเฉพาะเด็กๆมัธยมดิฉันก็ยังจำได้มาจนบัดนี้ นั่นคือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีของสุนทรภู่ที่มีต่อรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ บทนี้เป็นบทที่หลายๆคนท่องได้ ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาด คิดถึงบาทบอพิษอดิศร โอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น จำได้ไหมคะดิฉันเรียนให้ท่านได้ทราบว่า รัชกาลที่สองโปรดสุนทรภู่ชนิดที่พระราชทานอนุญาตว่าให้เข้าได้ตลอดเวลา หมายความว่าเข้าเฝ้าพระองค์ท่านได้ตลอดเวลาสุนทรภู่จึงเขียนว่าแต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น มีจุดที่เป็นความรู้เพิ่มให้กับนักวรรณศิลป์ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ว่า ทำไมเราจึงอ่านตัวหนังสือตรงนี้ ไม่ตรงกับรูป ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาดไม่มีอะไรค่ะคิดถึงบาทบอพิษ อดิศร ธรรมดาบาทบอพิษอดิศรเนี่ยเราต้องอ่านบอพิษแล้วคำนี้ต้องอ่านอดิศรแต่ในทางวรรณศิลป์ในทางบทร้อยกรองเขานิยมเนื่องเสียงสัมผัสกันเพิ่มเข้ามาเพื่อทำให้เป็นความงามในการออกเสียงมากยิ่งขึ้นเราจึงเปลี่ยนอดิศรเป็นอดิศรเพื่อให้สัมผัสกับบอพิษนั่นเองนะคะ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง ที่ทุกคนจะทราบกันดีว่าสุนทรภู่ท่านมีความจงรักภักดีต่อรัชกาลที่สองมาก แล้วเมื่อ พระองค์ท่านเสด็จสวรรคต สุนทรภู่ก็ แสดงให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของเกียรติยศชื่อเสียงผ่านบทร้อยกรองต่อในนิราศภูเขาทองว่า เคยหมอบใกล้ได้กลิ่นสุคนตลบ ละอองอบรสรื่นชื่นนาสา สิ้นแผ่นดินสิ้นรสสุคนธา วาสนาเราก็สิ้นเหมือนกลิ่นสุคน พระองค์ท่านโปรดให้สุนทรภู่เข้าเฝ้าถวายงานใกล้ชิดขนาดไหนถึงจะได้กลิ่นสุคนตลบ ชาวบ้านอย่างเราอย่างดิฉันไม่ได้ใช้น้ำหอมน้ำปรุงก็ไม่มีกลิ่นหอมตลบเป็นพิเศษแต่สุนทรภู่จำได้แม้กลิ่นสุคนกลิ่นสุคนก็กลิ่นเครื่องหอมที่ นางในจัดถวายพระองค์ท่าน ใกล้ชิดขนาดไหนล่ะคะถึงจะได้กลิ่นน้ำอบน้ำปรุงนั้นนะคะพอเข้าเฝ้าได้กลิ่นก็ชื่นหัวใจ แต่เมื่อสิ้นแผ่นดินก็สิ้นรสสุคนธา หมายถึงเมื่อพระองค์ท่านเสด็จสวรรคตก็จะไม่ได้กลิ่นสุคนนั้นอีกต่อไปและวาสนาของท่านสุนทรภู่เองก็สิ้นไปเหมือนกับกลิ่นน้ำอบน้ำหอมน้ำปรุงนั่นเอง ต่อไปนี้คอสุราพึงสังวร บทนี้เป็นบทท่องจำแล้วก็เป็นบทที่ใช้กันเยอะมากเมื่อ ขบวนเรือนิราศของสุนทรภู่ ผ่านโรงเหล้า คุณผู้ฟังป่านนี้ก็คงจะไม่เห็นแล้วค่ะตอนที่ดิฉันยังเป็นสาวๆอยู่ ได้มีโอกาสไปยืนอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรง ท่าน้ำของโรงเหล้าบางยี่ขันซึ่งอยู่ฝั่งธนบุรีนะคะมีโรงเหล้าที่กลั่นเหล้าจริงๆนะคะ สุนทรภู่ก็ผ่านมาก่อนพอท่านผ่าน โรงสุราแถวนั้นท่านก็แต่งไว้ที่เราท่องกันว่า ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนดึงบ้าเป็นหน้าอาย ทำบุญบวชกรวดน้ำขอสำเร็จ พระสรรเพชรโพธิญาณประมาณหมาย ถึงสุราพารอดไม่วอดวาย ไม่ใกล้กลายแกล้งเมินก็เกินไป ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารัก สุดจะหักห้ามจิตคิดไฉน ถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน ผ่านโรงเหล้า มันจะมีสัญลักษณ์คือคันโพงสมัยก่อนเขาไม่ได้มีเทคโนโลยีในการผลิตสุราเหมือนปัจจุบันเขาก็จะมีอุปกรณ์พื้นบ้านนี่แหละ ให้เห็นเป็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้ถึงโรงเหล้าแล้วนะแล้วก็เห็นควันจากเตากลั่นเนี่ยขโมงเชียว ท่านก็คิดถึงตอนที่ท่านร่ำสุราจนมีปัญหาในชีวิตมากมายท่านบวชแล้วเนี่ยท่านก็ตั้งใจว่า ท่าน จะตั้งใจอยู่ในศีลในธรรมนะ แล้วก็ขอให้ ผ่านพ้นอะไรต่างๆแต่เมื่อผ่านแล้วจะไม่สนใจไม่มองไม่บรรยายถึงแกล้งเมินซะก็เกินไปก็เลยต้องเอามาเขียนพอเขียนเสร็จแล้วก็ยังให้ข้อคิดว่าถึงไม่ได้เมาเหล้าแต่ก็ยังเมารักนะมันห้ามใจไม่ได้เมาเหล้าเนี่ยนอนไปตื่นเช้ามาก็หายแต่เมาใจเนี่ยมันไม่ห่างหายไปจากใจเลยนะน้องเอนะคิดถึงใครก็คิดถึงคนนั้นนั่นแหละคุณผู้ฟังล่ะคะเป็นเช่นนี้หรือเปล่าเนาะตอบตัวเองก็แล้วกันนะคะ อ้าว น้ำจิ้มที่เราเห็นอยู่ก็ประมาณนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะนอกจากท่านจะบรรยายอะไรต่างๆท่านก็จะเชื่อมโยงให้เราเห็นว่าสิ่งที่ท่านพบในเส้นทางที่เดินทางเนี่ยมันก็จะมีทั้งต้นไม้สิงสาราสัตว์ธรรมชาติ ท่านก็จะเชื่อมโยงละค่ะเห็นไอ้นี่คิดถึงอันนั้นเห็นอันนั้นคิดถึงอันนี้ เห็นโศกใหญ่ใกล้น้ำระกำแฝง ทั้งรักแสงแซมสวาดประหลาดเหลือ เหมือนโศกพี่ที่ช้ำระกำเจือ เพราะรักเรือแรมสวาดมาคลาดคลาย อ้าวบางทีเขาก็จะมาประกวดกันในบทร้อยกรองตรงเนี้ย มีต้นไม้กี่ชนิด หนึ่งต้นโศกต้นโศกใหญ่ซะด้วย แล้วยังอยู่ริมน้ำ ริมน้ำเอ้ามีระกำแฝงระกำก็คือต้นระกำที่มันมีแต่หนามเต็มไปหมดทั้งใบก็หนามทั้งลูกก็หนามระกำเด็กอาจจะไม่รู้จักลูกคับสละนั่นแหละสละเนี่ยมันจะลูกยาวๆกว่านะคะแล้วพอสละมันแก่จัดมันจะหวานแต่ระกำเนี่ยบางทีมันแก่จัดแล้วมันก็ยังเปรี้ยวเพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมกินสละมากกว่าระกำแต่ระกำมีประโยชน์ถ้าคนชอบเปรี้ยวก็เอาไปจิ้มพริกเกลือไว้พูดแล้วน้ำยายใหญ่ แต่ดิฉันเคยเป็นเด็กๆค่ะที่บ้านที่สมุทรสงคราม มีต้น ระกำอยู่ริมคลอง พอมันยังอ่อนๆอยู่ความซนของเด็กเนาะก็จะไปงัดเอาลูกอ่อนๆเท่าหัวแม่โป้งอะค่ะ เปรี้ยวจนขมเลยนะคะแต่ดิฉันก็ ปอกเปลือกด้วยความยากลำบากเอาลูกมันนะคะพอจิกมันออกมาได้จากเขาเรียกว่ากระปุกเป็นพวงๆอะค่ะ ก็เอามันไป ถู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 กับกาบมะพร้าวให้ขนหนามๆมันหลุดออกหมดแล้วก็แกะเปลือกเอาเนื้อแสนเปรี้ยวอมขมทิ้ง เม็ดของมันข้างในอ่อนๆนะคะเหมือนกินลูกชิดเหมือนกินลูกจากเหมือนกินเจ้าตาลยังไงอย่างนั้นเลยความซนของเด็กค่ะ พอมันแก่อีกหน่อย ก็เอา เนื้อเปรี้ยวๆของมันนะคะมาตำน้ำพริกระกำโอ้ยอร่อยมากหอมมากด้วย แทนมะนาวค่ะ ยังไม่จบ ดิฉันเห็นชาวจันทบุรีระยองเขา ไก่ต้มระกำ ก็คือเอาไอ้ลูกระกำเปรี้ยวๆน่ะ ไปใส่ในต้มยำไก่โอ้มันทั้งหอมทั้งได้รสชาติอร่อยอย่าบอกใครเชียวอ้าวเพราะฉะนั้น นี่คือดิฉันพาคุณผู้ฟังออกนอกเรื่องเองนะคะเห็นต้นโศกเห็นต้นระกำ ทั้งรักแซมแซมสวาทประหลาดเหลือโอ้โหมีต้นรักอีกโอ้โหมันจะไปอยู่ด้วยกันได้ยังไงนึกถึงเนาะมีต้นรักอีก ต้นสวาทมีหรือเปล่าดิฉันไม่แน่ใจแต่เคยมีคนพูดถึงต้นสวาทเปิดเน็ตดูนะคะว่ามันมีต้นสวาทอยู่ด้วยหรือเปล่าอันนี้ แถมความรู้ แต่ว่า เห็นอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ไม่เท่ากับความโศกเศร้าเสียใจกับความเจ็บช้ำระกำใจที่พี่ต้องจากนางอันเป็นที่รักมา นี่แหละค่ะนิราศเป็นเช่นนี้นะคะ บทนี้เป็นบทที่หลายๆคนท่องได้เป็นอย่างดี ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัก มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาข้อสอบก็ออกเอามาใช้กับอะไรก็ได้แม้ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะคะ เขียนแปะฝาห้องเอาไว้ท่องเลยก็ได้นะคะ เรื่องราวของ ท่านสุนทรภู่นี่แค่จากวรรณคดีเรื่องเดียวนะคะนิราศภูเขาทองยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะแยะมากมาย เจ้าต้นนี้เป็นต้นที่หลายคนรู้จักดีแต่เด็กๆหลายคนก็มาขว้างเล่น แต่ว่ามีชนิดหนึ่งที่กินได้คุณผู้ฟังรู้จักไหมเนาะ เขาให้แง่คิดว่าเรื่องการมองคนอย่ามองแค่ที่เปลือกนอกติ๊กตอกติ๊กตอกต้นไม้นี้ชื่ออะไรเนาะเฉลยค่ะถึงบางเดื่อโอ้มะเดื่อเหลือประหลาดบังเกิดชาติแมลงหวี่มีในไส้ เหมือนคนพาลหวานนอกย่อมขมใน อุปไมยเหมือนมะเดื่อเหลือระอา มะเดื่อลูกสวยปิ้งเลยสุกก็สวยแดงก็สวย แต่พอผ่าเข้าไปข้างในโอ้โหมีหนอนยุบยับยุบยับยุบยับ ก็มันเข้าไปแฝงตัวตั้งแต่ยังเป็นดอกพอมันติดลูกปุ๊บไอ้หนอนก็อยู่ในนั้นแหละก็เลยข้างนอกสดใสข้างในตะติ้งหน่งนะคะแต่ถ้าเป็นมะเดื่อฉิงหรือมะเดื่อชุมพร ลูกจิ๊ดจิ๊ดเล็กนิดเดียวพอขบปุ๊บข้างในเป็นสีชมพูสวยเอามากินกับ น้ำยาใต้เอามากินกับของเผ็ดๆมีรสฝาดสมานกระเพาะดีนักแลอ้าวดิฉันพาไปนู่นไปนี่ไปนั่น มาถึงท้ายรายการซะแล้วนะคะ เรื่องราวของ ชีวิตของท่านสุนทรภู่ ขอปิดจบด้วยบ้านงิ้วค่ะ พอพูดงิ้วหลายคนจะบอกตะลุงตุงแช่ไม่ใช่งิ้วนี้หมายถึงต้นงิ้วนะคะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเข้ากับสมัยนี้ได้เป็นอย่างดีเขียนเอาไว้ข้างห้องปะข้างฝา ก็ได้จะได้ไม่เกิดปัญหากันนะคะ เพราะท่านสุนทรภู่เอาคำว่างิ้วมาเชื่อมโยงกับศีลข้อ3ดังนี้ค่ะ งิ้วนรก16องค์คุลีแหลม ดังขวากแซมเสี้ยมแทรกแตกสวัย ใครทำชู้คู่ท่าน ครั้นบรรลัย ก็ต้องไปปีนต้นหน้าขนพองเฮ้ยถ้าไม่เคยเห็นต้นงิ้ว search เน็ตดูนะคะว่ามันน่าขนลุกขนพองขนาดไหน คุณผู้ฟังที่เคารพรักคะชีวิตวัฒนธรรมวันนี้มีทั้งสีสันวรรณศิลป์มีทั้งแง่คิด จาก การดำเนินชีวิตของท่านสุนทรภู่แล้วก็เชื่อมโยงบทร้อยกรองที่ท่านเขียนกับ ข้อคิดทางพระพุทธศาสนาและอื่นๆอีกมากมายยังไม่จบแค่นี้ค่ะเรายังมีอีก2สัปดาห์ที่พบกัน สัปดาห์หน้ายิ่งพิเศษใหญ่เลยค่ะเราจะพบกันในวันสุนทรภู่โปรดติดตามรับฟังนะคะว่าสีสันวันนั้นจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วดิฉันพนอธรรมเนียมอินดำเนินรายการน้องเอควบคุมเสียงแล้วก็นั่งมองหน้าดิฉันไปอู้อาจารย์พูดอะไรบางเรื่องน่าจะรู้จักบางเรื่องอาจจะงงๆแต่ไปเปิดเน็ตดูนะคะน้องเอดร.กุลกนิษฐ์ทองเหงาควบคุมรายการเราสามคนลาท่านไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันสุนทรภู่สวัสดีค่ะ
รายการชีวิตวัฒนธรรมสนับสนุนรายการโดยพิพิธภัณฑ์บัวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีรวบรวมสายพันธุ์บัวมากกว่า 100 สายพันธุ์สอบถามรายละเอียดโทร 02 549 3043